สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางพ่อเพชรไก่ย่างเด้อพี่น้องเด้อ เอางวดที่ผ่านมาแม่บ้านได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเนาะ เนาะ 38 กับ 21 งวดก่อนหน้านั้นก็ได้พี่น้อง พญานาคขึ้นรถครับผมเนาะ ทะเบียนรถครับผมเนาะ 23 ก็ได้ 32 ก็ได้พี่น้อง งวดล่าสุด 21 พี่น้อง เข้าเต็มๆ เนาะ เอางวดนี้เป็นจังได 1 ธันวานี้จะเป็นตัวไหนรอติดตามพ่อเพชรไก่ย่างครับ
ครับ
ครับ สวัสดีแอดมิน แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่าง ย่างซองนะครับ ไปยังไงบ้าง ไหนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบ่ป๊า
อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วก็เมาของดีฝากต้อน FC ครับ ตัวบัดเนี่ย
เนาะ ส้มตำไก่ย่างเนาะ
ครับผม
มหาเฮงก็มา
ครับ
ป๋าสวยมา
คือว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ครับ โอ้
เป็นจังได
งวดที่แล้วบ่
ครับผม
ก็เป็นตาน่าเสียดายนำผู้ที่ FC ที่เพิ่นบ่ได้ติดตามล่าสุดเนาะ
ครับผม
คือมื้อล่าสุดมื้อสุดท้ายนะ
ทางทีมงานก็บ่ได้มา
ครับ ทีมงานก็บ่ได้มา แต่ว่าทางเจ้าของร้านเพิ่นก็เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้อยู่ทั้งบนทั้งล่างอยู่
โอ้
ที่ไปที่มาของที่ได้นี่มันเป็นจังไดก็พอฟังเนี่ย
อ๋อ ตื่นเช้ามาของคืนนั้นมา มันมาเห็นฮอยอีหยังแปลกๆ ที่เคยขึ้นตั้งแต่ช่วงปีใหม่มานะ
รถคันดำ
เคยขึ้นรถคันดำมาตะกี้ ฮอยแปลกๆ ที่ว่า คือฮอยอีหยังล่ะ
ที่เฮาเชื่อกันว่าเป็นฮอยพญานาค
แม่น อันนี้มันมาขึ้นคันนี้ มาขึ้นคันไอ้ 213 นี่
เออ
อันละยามเช้ามาเพิ่นก็ลอยแอบไปนั่นผู้เดียวเพิ่นละ ผมก็บ่ได้เห็นเนาะ เออ พอเลขออกแล้วเพิ่นก็ยังมาบอกเฮานี่เด้
อันบัดงวดที่ออก 232 นี่ ได้ฝันเกี่ยวหรือมีฮอยพญานาคขึ้นบ่ งวดนั้นน่ะ คือบ่ได้เบิ่งเลย
บ่ฝัน ฝันเกี่ยวแต่ว่าได้ขับรถคันนั้นซื่อๆ
โอ้
ครับ แต่ว่าอันที่มันออกอัน 12 นี่คือมีฮอยแปลกๆ ขึ้นข้างทางนะ
คันนี้สองงวดซ้อนตัวนี้
ครับ
ทะเบียน
เออ
213 บ่
เออ
213
213
213 ก็สองงวดซ้อนตัว
สองงวดซ้อน 32 กับแม่น 12 กับแม่น
ครับผม
ครับ
เอามาที่นี่ มาเมื่อคืนนี่
ครับ
หลังจากหวยออกแล้วก็บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเนาะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็มาเมื่อคืนนี่ฝันชัดเจนเลย
เออ
โอ้
โอ้
ฝันชัดเจนเลยก็คือ ห้ามพลาด
เฮ้
ผู้ใดพลาดคลิปนี้ก็ถือว่าพลาด
โอ้
คือปีนี้นี่ถือว่าพลาดเลย
ถือว่าพลาดครับ แดงจึ่งขึ่ง
โอ้
แดงจึ่งขึ่งมาอีกแล้ว
แดงจึ่งขึ่ง
สามตัว
ป๊าดโธ่
โอ้ สิใส่ปากกาแดงเขียนแดงจึ่งขึ่ง
เตรียม
เตรียมปากกาไว้
เป็นจังได๋เพิ่นมาบอกบ่
บอกเป็นตัวเลขเลยครับ
ปู่คือเก่าบ่
ปู่เพิ่นเคยมาบอกดูๆ นั่นล่ะ
โอ้
เจ้าที่เจ้าทาน เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ล่ะ เพิ่นมาโปรดมาผายกัน
บอกเขามาตลอดผู้นั้นละ ครับผม เพิ่นมาว่าจังได๋
ฮะ
เพิ่นมาว่าจัง
เอาเพิ่นบอกเลยเด้
บอกเลย
คือสิฮู้ว่าเฮาเป็นหนี้หลาย
บ่พูดพร่ำทำเพลงเลยติ
บ่ เอาว่าซั่น เลขมันออกแล้วเด้อ
เลขออกแล้ว
เลขออกแล้วเด้อ
โอ้
อันนั้นจดเอา จดเอาไว้
โอ้
เลขออกแล้ว
เพิ่นว่าจะเว้าดังติ ค่อยๆ มันเว้า สิได้ยินติ
แม่น
เลขออกแล้ว
แม่น ปัจจุบันเพิ่นเขียนให้นะ บัดเพิ่นเขียนนะ เพิ่นเขียนให้ แดงจึ่งขึ่งเลย
เ
ขียนใส่กระดาษ เพิ่นเขียนใส่หยัง
ฮะ
เขียนใส่กระดาษ เพิ่นเขียนใส่หยัง
เพิ่นเขียนใส่กระดาษนั่นล่ะให้ เขียน ว่าซั่นเด้
เด้
แดงจึ่งขึ่ง <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ย เห็นเลย
โอ้ย เอาบ่
เขียนจังไหน เขียนไม่รู้
เอาปากกาเขียน
โอ้
เขียนใส่หั่นละ
บ่ เขียนใส่นี่นะ
เขียนใส่หั่นก่อน
เนี่ย เพิ่นเขียนให้คักแน่เด้ สีแดงเลยเด้ บ่แม่นสีดำเด้
เออ
เพิ่นเขียนให้ เอา ว่าซั่น
โอ้ โอ้
ข้างบน
บน
บน
บอกว่าเป็นบนพร้อม
แม่น
ฟาดโอ้
เอา ซื้อเอา
บัดนี้ แค่น้อย
บัดนี้ข้างล่าง
เออ
ให้ล่างพร้อมเด้
เออ โอ้
ล่าง
เห็นบ่ครับ 46 ครับผม
เห็นบ่
เออ
46 ล่าง
เออ
ข้างบน 8 7
เออ
2
เอา
โอ้
ให้ทั้งบนทั้งล่างครับ เอฟซีครับผม
แต่ว่าอันเลขล่างน่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ เพิ่นเว้าเป็นปริศนาอยู่
ครับ
เพิ่นว่าให้แค่สามคน
ให้แค่สามคน
46 นี่ ให้แค่สามคนเพิ่นว่า
เอ้า
46 ให้แค่สามคน
ฮะ
ปริศนาแบบนี้เนาะ
คือวางกัน
46 เนี่ยให้แค่สามคนว่าจั่งซี้เด้
เออ
โอ้
46 ให้แค่สามคน
แม่น
มัน 463 บ่เนาะบัด
จัก เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออ
แต่ว่าเพิ่นตัวนี้น่ะเพิ่นเขียนให้ เขียนให้46
เออ
46
อ่า
แต่คำว่าสามนี่เพิ่นเป็นคำบอกออกมา
อ่า
ก็มีตัวเลข
บ่มีตัวเลขแค่สามคน
โอ้
แดงจึ้งครึ่งเลยได้เพิ่นเขียน
แดงที่คือเลย
เนี่ยครับ เอายืดตา
โอ้
บ่แน่เด้เพราะว่า
เดี๋ยวไหน
มันเป็นเจ้าที่ที่เพิ่นเคยมาบอกดูๆนะที่เคยเพิ่นเคยมาให้
เออ
ครับผม
โชคเป็นผู้ที่เคยมาบอก
46 ให้แค่สามคน
เลข เนี่ย
สิว่า463ก็บ่ว่าเนาะ
เอาให้เลยบ่
เออตัวให้เลย
ให้เลยบ่
ให้เลย
เอาก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นเขียนให้จังซั่นเนาะ
อืม
ครับก็ว่าตามที่เพิ่นเคยเพิ่นบอกเนาะ
เออ โอ้เพิ่นเขียนให้จังซั่น
แม่น
เฮาก็เอาตามคำเว้าของเพิ่นเนาะ
ครับ แต่ว่าบ่น่าพลาดอ่ะ เพราะว่ามันแปลกๆอยู่ไหม
เออแดงเบิดทั้งสองตัวเลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นเอาปากกาสีแดงให้เขียน
เออ
คือฝันงวดก่อนๆเนี่ยคือเลขที่มันไหลมากเลขแดงจะปอดบ่
ครับผม แม่นแม่นแม่น
อันนั้นมันเลขไหลมากบ่
ครับ
ที่เลข4หยัง42หมองเท่าก่อนนั่น
เออ
อืม
อันนี้เพิ่นเขียนให้ครับ เอานั่นล่ะ ความฝันก็มีส่ำนี้ล่ะฝากถึงเอฟซีผู้ที่เพิ่นติดตามก็อาจจะเพิ่นมีโชคมีดวงเพิ่นก็เนาะ
เออ
เพิ่นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพิ่นก็ให้โชคมันหมานสุขุสุขคนเนาะ
เอา
โอ้
ก่อนที่
เป็นตัวเลขออกมาแล้วบ่
เออเป็นตัวเลขไว้เลยเด้บัดนี้
โอ้โห
ขั้น
แดงจึงครึ่งเด้
ขั้นพลาดกว่านี้ถือว่าคุณพลาดเบิดปีแล้ว
แม่นอย่าพลาดเด้อ
โอ้
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเด้งวดนี้
อย่าลืมอย่าพลาดแดงจึ่งขึ่ง
อืม อืม
เอฟซีผู้เพิ่นติดตามอยู่ตลอดเวลาเพิ่นก็สิมีโชคล่ะ
อืม อืม
เป็นตัวเลขตามความฝันนะครับเด้อ
ครับ
เออ
เลขตามความฝันเพิ่นเขียนให้ในความฝัน
อืม อืม
เพิ่นเขียนให้ยังไงเฮาก็ไม่เขียนตามเพิ่นนั่นเนาะ
บ่แม่นเลขคำนวณ
เออ เลขฝัน
เลขฝัน
อืม
ครับ เอฟซีครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีครับ 872 46 ให้แค่สาม
เป็นไงสิว่าให้หน่อยที
คือว่าคือให้หน่อยแต่ให้แค่สามคนแล้ว เพิ่นสิว่า 463 มันก็บ่ว่า เพิ่นก็เลยว่าให้แค่สามคน เอาไว้กัน หัวสมองไวทันที 463 ไปเลยครับพี่ครับ
โอ้โห ตีให้เบิดเลย
ตีให้หมดเลยครับ
บ่ต้องให้คาใจมันว่า
บ่ต้องคาใจ สองตัวก็ 46 43 63 หั่นล่ะครับพี่ โชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับ
โชคๆ หมานๆ สุขสุขคนครับ
ครับผม
ครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเนาะ สำหรับสามตัวก็ตัดเอาเนาะ บ่ได้ตัดให้ก็ตัดเอา เนาะ ก็คือ
ตัดให้แค่คู่เดียว
872 นี่แหละก็ตัดเอาพี่น้อง
บ่แน่นะ ออก แน่ยี่คือเนาะ
โอ้ ครับผม เอา
มีหน้าตูดหน้าจะหลดเนาะ
เออ
เอา ผมบอกว่าจะได้ปิด
ตูดเลยสิ
ว่าได้ปิดกล้อง
เอา แต่ไว้เนี่ย เอาไว้เนี่ย
ถือว่าคันบ่เห็นคลิปนี้ถือว่าพลาดทั้งปีเลย
บ่ได้คลิป ผู้ใดบ่ได้คลิปนี่ถือว่าพลาด แต่บ่ได้เบิ่งคลิปนี่
ถือว่าพลาดทั้งปีเลย
ถือว่าพลาด แดงจึ่งขึ่ง
แดงจึ่งขึ่ง
จังได๋ก็คือว่ามีหน้าไง
มีหน้าขายหน้าด้วย ที่ไปขายให้เดี๋ยวบอกมีหน้าไหม
เออ
ขายหน้าตูดเฉลยบ่
ตูดเสร็จแล้ว
โอ้ มีหน้าขายหน้าเด้อครับ งวดนี้พ่อเพชรว่าแดง
คันผมซื้อได้ผมก็สิตูดได้กัน
พ่อเพชรก็สิตูดหน้าเฉยเลย
ตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะ
ซื้อบ่ได้กัน คันซื้อได้กัน
ฝากต้อนเอฟซี มันสุขุสุขคน
เปลี่ยน ครับ ตัวเลขมันสิเปลี่ยนนะ
โอ้ ครับผม
เอาให้เอฟซีก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
โชคหมานสู่ผู้ทุกคนครับ
ร่ำๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ